แม่ค้าครับมะพร้าวเหลือแค่นี้เหรอครับ
ใช่จ้ะเหลือ5ลูกสุดท้าย สรุปนายจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยเลือกอยู่ได้ลูกไหนมันก็มันเหมือนกันหมดนั่นแหละ
ขอโทษครับพอดี ผมแค่อยากเลือกลูกดีๆที่มีน้ำเยอะๆนะครับ
ฉันก็บอกแล้วไงลูกไหนมันก็มันเหมือนกันหมด
งั้น ลูกนี้เท่าไหร่ครับแม่ค้า
30 บาทจะลูกไหนก็30 บาท เลือกอยู่ได้ ซื้อก็ไม่ซื้อ
อืม
เลือกอยู่ตั้งนานถ้าไม่ซื้อก็ไปไปเกะกะหน้าร้าน
ครับแม่ ร้านมะพร้าวขายอยู่นะครับแม่เดี๋ยวผมซื้อไปให้นะครับ ครับ
อืม งั้น แม่ค้าช่วย ลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับลูกละ10 บาท ลูกผมอยากกินมะพร้าวมาหลายวันแล้ว แม่ค้าช่วย ลดให้ผมหน่อยนะครับ
ไม่ได้ฉันบอกว่าขายลูกละ30ก็คือ30แล้วก็ไม่ต้องมาทำตัวน่าสงสารแถวนี้ฉันไม่ลดให้หรอก ฉันรับมาก็ลูกละ20แล้วถ้ามาลดให้นายลูกละ10 บาทฉันก็ขาดทุนพอดีสิ และนั่นนายก็มีเงินอยู่30 บาทถ้านายบอกว่าไม่มีเงินล่ะ
คือ20 บาทผม เก็บไว้เป็นค่ารถ กลับบ้านนะครับ แล้ว ลูกผมก็อยากกินมะพร้าวจริงๆนะครับ
พ่อ พ่อ อย่าลืมน้ำมะพร้าวหนูนะ
ได้เลยลูก ตั้งใจเรียนด้วยนะ พ่อไปละบ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวผมจ่าย10 บาทแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาจ่ายเพิ่มได้ไหมครับ
ไม่ได้ ถ้านายไม่กลับมาจ่ายฉันพรุ่งนี้ พวกนี้ฉันก็ขาดทุนพอดีสิ ไปไปอย่ามาเกะกะหน้าร้าน
ขอโทษครับ
นี่นาย มะพร้าวลูกนี้นายทั้งจับทั้งเขย่า แล้วลูกค้าคนไหนเขาจะกล้าซื้อล่ะ นายต้องรับผิดชอบซื้อน้ำมะพร้าวลูกนี้ไปเลย
ขอโทษจริงๆนะครับคือผมอยากได้มะพร้าวมากๆเลยแต่ เงินไม่พอนะครับ
วันนี้ฉันลดให้นายลูกละ10 บาทก็ได้
จริงเหรอครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
แม่ค้าครับ เอามะพร้าวหนึ่งลูกครับ
ได้จ้ะ30 บาทจ้ะ
30 บาท แต่ว่าลูกค้าคนเมื่อกี้เขาได้ลูกละ10 บาท ทำไมของผมได้30 บาทล่ะครับ แม่ค้าจะโกงผมหรือเปล่า
ฉันก็ขาย30 บาทมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วที่ฉันขายให้น้องคนเมื่อกี้ลูกละ10 บาทก็เพราะว่าฉันอยากจะขาย ฉันเต็มใจจะขายราคาไหนก็ได้มะพร้าวก็มะพร้าวของฉัน
งั้นผมเอา2 ลูก แต่ว่าแม่ค้าลดให้ผมได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกจะซื้อกี่ลูกก็ลดให้ไม่ได้หรอกของซื้อของขายมันมีต้นทุนของมันจะมาขอลดได้ยังไงล่ะเห็นใจแม่ค้าบ้างสิ
งั้นผมเอา2 ลูกนี่แหละครับ
60 บาท
10 บาท
รอแป๊บนึงนะ เอ้าน้องเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิน้อง เจ๊ยังไม่ได้ทอนเงินให้เลยนะ แล้วน้องมีแบงค์ย่อยไหม
ผมไม่มีแบงค์ย่อยเลยครับ ไม่ต้องทอนผมก็ได้
ไม่ได้สิเงินตั้งเยอะขนาดนี้ งั้น เจ๊มีสแกนจ่ายด้วยสิ รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจ๊ไปแลกเงินมาให้
ไม่ต้องหรอกครับ แม่ค้าพูดเองนี่ว่าพอใจที่จะขายในราคาไหนให้ใครก็ได้ ผมก็พอใจที่จะซื้อมะพร้าว2 ลูกนี้ในราคา 1,000
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอน้อง เงินมันเยอะมากเลยนะ
ดีสิครับ แม่ค้ายังทำได้เลย ผมก็ทำได้เหมือนกันครับ
งั้นน้องเอามะพร้าวไปเพิ่มไหม
อ๋อ ไม่ต้องหรอกครับ แม่ค้าเก็บไว้ขายเถอะ เงินพันก็เป็นกำลังใจให้แม่ค้าทำดี ทำดีต่อไปนะครับ
ขอบคุณน้องมากๆเลยนะ
ค่ะ ไว้มีโอกาสผมจะมาอุดหนุนแม่ค้าใหม่นะครับ
จ้ะหากช่วยเหลือแล้วหวังผลตอบแทนมันคือการลงทุน แต่หากช่วยเหลือแล้วไม่หวังอะไร มันคือความเมตตาทั้งผู้ให้และผู้รับ